ตกงานเพราะโควิด สิบเก้า ทำอย่างไรใครช่วยได้ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ สวัสดีคนไทยที่ที่ได้รับผลกระทบทุกท่านด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็มีข่าวมาบอกนะครับสำหรับผู้ที่ตกงานนะครับ และมีประกันสังคม ประกันสังคมช่วยจ่ายให้ท่านนะครับผมสำหรับคนที่ตกงานนะครับ ปลัดกระทรวงแรงงาน ประธานคณะกรรมการประกันสังคม เปิดแถลงนะครับ กรณีผู้ประกันตนนะครับ มีมติวันที่ ยี่สิบ มีนา เห็นชอบการช่วยเหลือนายจ้างลูกจ้างผู้ประกันตนในกรณีแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สองพันสิบเก้า นะครับ หนึ่ง ปรับสิทธิประโยชน์กรณีเนื่องจากมีเหตุสุดวิสัยให้ขยายความคุ้มครองผู้ประกันตน อันเกิดจากโรคที่แพร่ระบาดในมนุษย์ รวมทั้งอื่นๆที่เกิดจากธรรมชาติ เริ่มมีผลบังคับตั้งแต่ หนึ่ง มีนา หกสาม เป็นต้นไปนะครับ ผู้ประกันตนที่ไม่ได้ทำงาน นายจ้างไม่ให้ทำงาน หรือเลิกจ้าง ประกันสังคมจะจ่ายกรณีว่างงานอัตราร้อยละ ห้าสิบ เป็นระยะเวลา หนึ่งร้อยห้า เอ่อ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะครับ กรณีงานภาครัฐนะครับผมจะจ่ายแค่ หกสิบ วันนะครับ สอง เห็นชอบให้อัตราเงินสมทบเงินค่าจ้างผู้ประกันตนเพื่อบรรเทาผลกระทบจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด สองพันสิบเก้า นะครับ อัตราร้อยละ สี่ เป็นระยะเวลา หก เดือนนะครับผม ก็ส่วนนี้เป็นอัตราของ อ่า นายจ้างแล้วกันนะครับ ส่วนข้อสามนะครับ เพิ่มการรักษาพยาบาลนะครับ ผมให้กับผู้ที่ประสบภัยนะครับ ป่วยจากโรคโควิดนะครับ สิบเก้า นะครับ ให้มีมาตรการรักษานะครับ พยาบาลตามกำหนด ก็สำหรับคนนะครับที่ตกงานนะครับ นายจ้างเลิกจ้าง โรงงานปิด อ่า ห้างสรรพสินค้าปิดนะครับ ผมก็ไม่ต้องวิตกกังวลไปนะครับ ว่าจะไม่มีรายได้นะครับ แต่ก็ยังดีนะครับที่ยังมีรายได้ตรงนี้มา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ให้ ให้ช่วยเหลือ อ่า เราไปได้นะครับ ต่อมานะครับ มาตรการ สามสิบเก้า กับ สี่สิบ นะครับ คือมาตรการที่ผู้ประกันตนเองนะครับ ผมจ่ายเองนะครับ ไม่ใช่ลูกจ้างนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม นะครับผม เลขาธิการสำนักงานประกันสังคมนะครับ กล่าวถึงกรณีผู้ ประกันตนภาคสมัครใจนะครับ มาตรา สามสิบเก้า และ สี่สิบ หากเจ็บป่วยโรคโควิด สองพันสิบเก้า นะครับผม ประกันสังคมจ่ายสิทธิประโยชน์กรณีเจ็บป่วยและขาดรายได้ สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า หากมีการเจ็บป่วย สามารถ เข้ารับบริการรักษาพยาบาลได้ที่โรงพยาบาลตามสิทธิ์ที่เลือกไว้ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ ยกเว้นแต่กรณีไปนะครับ หลายคนก็ สงสัยนะครับว่า จะต้องจ่ายเองอะไรเองไหมนะครับ ก็ใครมี ประกันตนเองอยู่ในมือนะครับ ก็ไปใช้สิทธิ์กันนะครับผม ไม่ต้องรัก ใช้จ่ายใดๆเลยนะครับผม ต่อมานะครับ กรณีฉุกเฉินนะครับ เข้าโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด ประกันสังคมจะจ่ายค่ารักษาพยาบาลกรณีเจ็บป่วยฉุกเฉิน เมื่อแพทย์ตรวจพบ การติดเชื้อโควิด สิบเก้า ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า จะ ได้รับเงิน ค่าทดแทนการขาดรายได้เนื่องจาก การเจ็บป่วยและ ต้องหยุดงานนะครับ คำสั่งของแพทย์ในกรณี ร้อยละห้าสิบ ของค่าจ้างหรือวันละ แปดสิบ บาทนะครับ ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ หากมีอาการเจ็บป่วย ขอให้เข้ารักษาพยาบาล โดยใช้สิทธิ์หลักประกันสุขภาพ ถ้วนหน้า หรือพูดง่ายๆก็ สามสิบ บาทนะครับ และหากพบว่าป่วยนะครับ จะได้รับเงินค่าทดแทนค่าขาดรายได้ สูงสุดวันละ สามร้อย บาท และได้รับเงินไม่เกิน เก้าสิบ วันนะครับ เอาละครับ ก็สรุปนะครับ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า สี่สิบ นะครับ หรือผู้ประกันตนเองนะครับผมจะได้รับ เงินทดแทนนะครับ ในการขาดรายได้นะครับ ก็ ถ้าใครมีข้อสงสัยนะครับ ก็สอบถามไปที่นะครับ ศูนย์สอง เก้าห้าหก สองห้าหนึ่งสาม นะครับ ต่อ สี่ นะครับ ในเวลาในเวลาราชการนะครับ หรือสายด่วนนะครับ หนึ่งห้าศูนย์หก นะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับผม อ่าแล้วครับ เราก็มาอยู่กับเรื่องสุดท้ายแล้วนะครับผม เกี่ยวกับเงิน ห้าพัน บาทนะครับ ที่รัฐบาลจะแจกให้ สาม เดือนนะครับ สำหรับคนที่ตกงานนะครับ ไม่มีประกันสังคมนะครับผมเป็นลูกจ้างอิสระนะครับ ค้าขายอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่ไม่มี ประกันสังคมนะครับ ง่ายๆเลยนะครับว่า ไม่ได้ทำประกันสังคมนั่นเองนะครับ รัฐบาลนะครับจะให้ ลงทะเบียนทางออนไลน์นะครับ วันที่ ยี่สิบแปด นะครับผม อย่าเพิ่งรีบตื่นตระหนก รีบไปหารีบไปลงทะเบียน ที่ไหนนะครับผม รอฟังข่าวนะครับ เว็บไซต์จะเปิดวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ขอย้ำนะครับ เว็บไซต์ที่ให้ลงนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ จะน่าจะเป็น ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกันนะครับ ดอท คอม นะครับผม เว็บไซต์น่าจะเสร็จ สิ้นวันที่ ยี่สิบแปด นะครับผม รอนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดี
Mon cœur fait boum quand tu passes devant moi. Boum, boum, quand il entend ta voix. Mais c'était la plus belle. Tu